หวัดดีจ้าเซียนบ้านผือ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้รออยู่ชุดเต็มชุดเต็ม
อ๋อ ครับครับครับ
เป็นจังไดทางพุ่นเซาหนาวแน่บ่
อากาศยังเย็นอยู่ครับ
โอ้คือกันล่ะค่ะ อากาศยังเย็นอยู่แต่ว่าก็ดีขึ้น สองสามมื้อว่างหันหนาวคักแต่มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศดีขึ้นจักหน่อยบ่หนาวปานใดจ้ะ
ครับครับครับมันก็เย็นผมอาบน้ำพอดีเลย
อืมค่ะจ้าจ้าจ้ามื้อนี้ก็เฮาสิมาปล่อยชุดเต็มเนาะสิบชุดบนล่างตรงๆแม่นบ่จ้า
ครับ เพราะว่าถือเป็นพิเศษงวดสุดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ธรรมดากับมื้ออื่นมื้อเฮือพุ่นน่ะผมจังสิปล่อยให้ก็เพื่อให้ เอฟ ซี ได้มีโชคหามีโชคนำกันได้หลายคนพอจะได้มีเงินเที่ยวปีใหม่เนาะ
แม่นจ้าปกติแล้วบักลังงวดนี่แตกทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่จ้านี่สิบชุดนี่
ครับสถิตินี่งวดนี้เป็นงวดที่เก้าครับส่วนไอ้สูตรนี่เป็นงวดที่เก้า
จ้า ค่ะ
ไปงวดเดียวงวดเก้าศูนย์นอกนั้นก็มาตรงๆเป๊ะๆเลยแต่ก็มาบนมาล่างอยู่สองงวดในแปดงวดนั้น
จ้าอื
ครับงวด
ม
ครับงวดที่ผ่านมาบางหันไปออกนี่งวดบางหันออกตัวกลับห้าแปด
แม่นจ้าออกห้าแปดแปดห้า
เพราะว่า ที่ผมครับที่ผมลงไปนั่นก็อันเดียวนี้นะผมคัดลงไปหกชุดอันนี้มันเต็มเลยนะสิบชุด
สิบชุดบนล่างคือตรงๆบ่ได้กลับเนาะจ้า
ก็ตามสูตรก็เป็นชนะครับแต่ว่าบางอันมันก็คือเห็นนั่นแหละ
จ้า
ห้าหกแปดมันข้ามไปหาเจ็ดแต่ว่าหาแปดถัดไปออกข้างล่างสินะ
จ้าแต่บากะกลับไว้แน่เนาะผู้ทุนหลายก็ได้อ่าก็อย่าตรงหลายก็จอบเบิ่งมักตัวใดก็ไปกลับไว้นำแน่ก็ดีเนาะจ้า
ครับเมื่อวานผมนี่ไหนซื้อไม่ได้ล่ะมีสามคู่เท่านั้นเอง
อืมจะเอาเน้นให้แน่เด้องวดนี้แต่ว่าไปฟังชุดเต็มก่อนเนาะ
ครับครับครับได้ได้ได้เลยเพราะว่าปะทาหวยออกมาจังมาว่าเขามันกับบ่แม่นนะผมก็ส่งให้
จ้าจ้าจ้า จ้าแม่นอยู่
ทุกช่องเลยที่ผมลงนี่ผมส่งให้เบิ่ง
ค่ะจ้าจ้า
เพราะว่าเมื่อนะหวยออกมาได้จังเอามาเว้าก็บ่แม่นนะเพราะว่าทั้งสองเว้าไปก็ เอฟ ซี ก็สิบ่เชื่อหมดอ่ะ
แม่นจ้าเอาโอเคค่ะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกเนาะชุดเต็มสิบชุดบนล่างจ้าตรงๆจ้า
ครับบนล่างก็ตัวเก่านะครับแปดมีแปดมีสี่มีหกอันเก่าอันน่ะ
จ้า จ้าวิ่งนี่มีแปดมีสี่มีหกเด้อเด่นวิ่งจ้า
ครับ แปดกับสี่ที่ที่ลูกคลิปอันนะครับ
จ้า จ้าแปดกับสี่เน้นจ้า
ครับเอาจับคู่ครับ
จับคู่ค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดหก
แปดหก
แปดสอง
แปดสอง แปดหนึ่ง
เจ็ด
แปดเจ็ด
แล้วก็สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่หก
สี่หก
สี่สอง
สี่สอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับ
สิบคู่
นี่แหละ
จ้า
ชุดคู่นี่เป็นชุดมาตรฐานเต็มเลยครับ
จ้า
แล้วก็ ในสิบชุดนี่ก็ ที่ผมเน้นลงคลิปนะครับเอาเน้นเน้นไปนี่ครับเน้นได้ของชุดเอาครับ
จ้า ค่ะ จ้าเน้นๆจ้า
เอาสามตัวนี่ ก็ อาจจะลงไปแล้วมั้งนี่หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งนี่สามตัวจ้า
สองสี่หก
สองสี่หก
ครับแล้วก็สองตัวนี่ก็ตัวเก้าครับแปดหนึ่งสี่หนึ่ง
แปดหนึ่งสี่หนึ่ง
ก็สี่หก
สี่หก
ครับอยู่ในชุดเต็มนี่ผม ที่ผมส่งให้ เอฟ ซี ได้ไล่แล้วก็สามตัวนี่นี่ หกสี่หนึ่ง
จ้า
สองสี่หก
จ้า
ครับเท่านี้แหละครับแต่ว่า
อืม
เลขสามตัวนี่กันผู้ใดมักอยู่ในนี่ก็หมุนหกกลับเลยเด้อครับหกประตูได้
อืมค่ะ
เพราะว่าเลขหกมันก็เด่นด้วยกันนะผมมาจับเป็นหกหกสี่หนึ่งสองสี่หกมันก็อยู่ในสองตัวนี่แหละแต่ว่าคันจะไปจับเป็น หกหนึ่งหนึ่งหกสองหกหกสองเท่านั้น
จ้า
ก็ได้
อื
เพราะว่าเลขผมมีอยู่มีแปดมีสี่มีหกเนาะ
ม จ้า
ไปบางเนี่ยมันเด่นเบิดทั้งหกทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งแต่ว่าตามหลักมันก็มีอยู่แล้วสี่หกสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่นะ
จ้าอืม
บอก หมุนหกกลับก็ได้อยู่ในนี่หกสี่หนึ่งสองสี่หกก็คือเป็น
ค่ะ
สี่หกมีแล้วก็มีสองหกหกสองสี่นะหกหนึ่งหนึ่งหกจังสี่
จ้า ค่ะอืมคือว่าเน้นๆให้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
สามหางผู้ผู้สำหรับทุนน้อยเนาะเน้นให้สามหางก็ไปหาจับเบิงไปกลับน้ำแน่มันน้อยหางแล้วล่ะจ้ะ
ครับครับ ครับบนล่างเด้อครับอย่าลืมมาบนล่างเด้อ
แม่นค่ะบนล่างเด้อค่ะตรงๆแต่ว่าอ่า เอฟ ซี ทางเซียนบ้านผือจะรู้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็กลับไว้เพราะว่าเลขที่มักก็บ่หลายหางเนาะจ้ะก็ประมาณนี้แต่ว่าหลายงวดเดินติดนี่คือแตกบนแตกล่างก็เห็นมาแล้วเนาะ
ครับ ครับ
อืม
สถิติเป็นงวดที่เก้าส่วนนี้
จ้า
งวด ก็คือนี่ออกเก้าหนึ่งข้างล่าง
จ้า
ตรง
จ้า
ที่สองหกข้างล่างตรง
จ้า
งวดที่สามศูนย์สองบนตรง
อืม
งวดที่สี่สี่หกออกตรง
จ้า
งวดห้าออกหกสามข้างล่างตรงงวดที่หกนี่ลดเก้าเก้าศูนย์
จ้า
เก้าเก้าศูนย์แล้วงวดที่เจ็ด ออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
จ้า
มา ข้างล่างงวดที่ผ่านมาว่างันห้าแปดออกแปดห้าข้างล่าง
จ้า จ้า
แต่ แต่เลขเด่นห้าเจ็ดที่เห็นนั่นน่ะมันกอดกันมา
จ้า โอ
ครั้บ
ค่ะค่ะค่ะเอาฟังสถิติเด้อเดินดีบ่แน่เด้ส่งท้ายปีอ่าต้อนรับปีใหม่อาจสิมีเฮเนาะแตกบนแตกล่างอีกเด้เนาะจ้า
ครับก็ กับพ่อนาเสียงนารุ่นครับเพราะว่ามันก็บ่มีผู้ใดสิฮู้หรอกว่าว่าอนาคตมันก็สิ เป็นจังไดเนาะเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรครับ
จ้า ค่ะ
ก็ได้ เอฟ ซี หามีโชคก็ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็ยังสิพอได้ พอได้แก้ขัดอยู่เนาะ
แม่นจ้าอืม
ให้
ถ้าค่ะ
มันได้ ได้คิดมีเงินเที่ยวปีใหม่ครับ
แม่นจ้าคันแม่นผู้ใดอยากโทรหาทางเซียนบ้านผือก็โทรไปได้ที่ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้าเหมือนเดิมเนาะ
ครับแต่กันผ่านงวดนี้ทั้งเลขรับเลขเด่นนี่งวดสุดท้ายนี่ โอ้ปีหน้านี่ work เลย
อืมจ้า
เตรียมไปละเตรียมไปใส่ปีเตรียมแล้ว
อืม โอ้ยเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเลยตัวนี้
ครับครับผมเตรียมสูตรเตรียมยังไว้แล้วทั้งเลขรับส่วนเลขรับก็คือบอกให้ฟังนะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่
อืม จ้า
เพราะว่าพอมันจะถูกเลข หนังเขาหลังไอ้งวดนี่ มีสองเจ็ดเจ็ดสองศูนย์เก้าเก้าศูนย์ติดนะกันท่านี่คือว่าสุดยอดได้ละ
จ้า ค่ะอืมจ้าจ้าเอาฟังเอาเด้อบัดนี้ทางอ่าทางเซียนบ้านผือเพิ่นก็เตรียมต้อนรับปีใหม่อย่างคักงวดนี้ก็ให้มันได้แตกทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ ให้ได้ว่าโชคให้หมานให้
ครับครับ
เอฟ ซีเพิ่นมัน
ครับ สิรับอยู่ว่าสองเจ็ดเจ็ดสองล่างเขาเพราะว่าของผมมันรับข้างล่างสองเจ็ดเจ็ดสองกับศูนย์เก้าเก้าศูนย์มาแห้งนะแต่ว่า
ๆจ้า
อ่า มัน เฮ็ดไปตามสูตรเนาะครับ
จ้าสูตรหวยคำนวณเนาะ
อ่ากันผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วหรือก็จะกะบ่บ่เป็นหยังครับ
จ้า
มัน บ่มีผู้ใดฮู้หรอกแต่ว่าเขาวัดดวงวัดใจกัน
ค่ะ
วัดไปตาม
แม่นจ้า
ครับทางที่ตอนนี้ที่นานี่ เครื่องเลขรับร่างเครื่องเลขเรียนนี่ work ได้
โอ้ค่ะเอาเอานั่นฝากความหวังไว้เนาะค่ะผู้มักตัวเลขก็ได้จ้าได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ให้ได้มันๆเด้อเซียน
ครับ ครับครับสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทั้งสาวทุกท่านนะทั้งสาวนาก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีโชคนำกันเด้อครับเด้อ
ค่ะ จ้า ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ